รถ Porsche พังกลางทาง เปิดประตูไม่ได้ สตาร์ทไม่ติด ใช้รถไฟฟ้ามา สาม ปี เพิ่งเริ่มเจอปัญหาหนักๆแล้วครับ รายงานสดจากข้างทางรถ Porsche ของผม สตาร์ทไม่ติด แบต สิบสอง โวลต์พัง เปิดประตูไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย จอดนิ่งอยู่ข้างทางแบบนั้นครับ ปกติรถน้ำมันก็แค่ขอพ่วงแบตจากคันอื่นใช่ไหมครับ แต่รถ Porsche อี วี คันนี้ จุดพ่วงแบตดันอยู่ในรถใต้พวงมาลัย และประตูนี่คือเปิดไม่ได้แล้วจะไปพ่วงยังไงล่ะครับ สุดท้ายก็ต้องโทรหา เอ เอส ให้ช่างมาช่วยงัดรถ และเปิดประตูใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะพ่วงจูนจนติดแล้วขับกลับบ้านได้ แต่แต่แต่เรื่องยังไม่จบ เช้าวันรุ่งขึ้นสตาร์ทไม่ติดอีกก็ต้องเรียกรถลากเข้าศูนย์ที่ เอ เอส เพื่อเปลี่ยนแบต สิบสอง โวลต์ครับ ค่าซ่อมก็ปาเข้าไป เจ็ดหมื่น กว่าบาท แถมเบิกประกันไม่ได้เพราะถือเป็นอะไหล่สิ้นเปลือง คิดว่าน่าจบแล้วใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย ผ่านไปอีกสองเดือน แบตรุ่นใหม่เอี่ยมที่ยังอยู่ดี แต่กล่องควบคุมไฟฟ้าหรือตัวแปลงไฟเนี่ยกลับเสียอีก ศูนย์ก็แจ้งว่าต้องใช้เวลาซ่อมอีกประมาณ สอง สัปดาห์เลยครับ ระหว่างเนี้ยทาง เอ เอส ก็มีบริการเอา Benz จี แอล ซี มาให้ใช้ชั่วคราว ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีเลยนะครับ ให้ใช้ ห้า วันเต็มเลย คิดดูนะครับ รถราคาตั้งหลายล้าน ใครเคยเจอปัญหารถ อี วี แบบนี้มาแชร์กันหน่อยนะครับ จะได้เตือนกันทัน กดแชร์ไว้เผื่อช่วยคนอื่นได้จริงๆครับ